เรื่องอีกแล้วค่ะ เรื่องอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะตอนนี้เนี่ย มีคน green screen ชาเขียวนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่เห็นนะแต่ก็คือเขาเอาคลิปเราไปอะทุกคน แต่อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่า เขาเป็นคนอังกฤษหรือเปล่า เพราะว่าการตั้งค่าวันแล้วก็การพิมพ์ของเขาเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราจะเขียนแปลไว้ให้กันละกัน เพราะว่าเราพูดไม่ค่อยเก่งนะ โอเค ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็อยากจะขอเขาดีๆมากเลย แต่ว่าลืมพิมพ์ภาษาอังกฤษ <laughs> ขอโทษได้ไหม เดี๋ยวเนี่ย มันไม่ใช่แค่คลิปเดียวอ่ะ มันคือหลายคลิปแล้วอ่ะทุกคน ที่เขากรอบเราไปนะ คลิปล่าสุดด้วย ทำยังไงดี ถ้าเขา ไม่ขอโทษเราหรือว่าลบคลิปเราควรจะทำยังไงดี คือเราก็ไม่ได้ติดร้อนค่ะที่เขาเอาไปหรืออย่างไรก็คือไม่เห็นใจเราบ้างเหรอคลิปนั้นก็ด้วยค่ะ คือเราแปะเครดิตไว้อย่างชัดเจนว่าคือคลิปเรานะคะ เป็น ID ของเราเลยนะคะ เป็นชื่อช่องเนาะแต่เขาก็แบบขออนุญาตนะคะ หน้าเอาไปอ่ะทุกคนคือแบบ คือไม่ได้อยากจะด่าเขานะแต่แบบเกินไปเปล่าเราอุตส่าห์แบบแปะไว้อย่างนั้นแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะแบบโดนก๊อปด้วยอะเพราะว่ามีหลายปัจจัยเนาะก็คือยังไม่ค่อยดังนะคะคลิปไม่ค่อยน่าสนใจไงก็เลยไม่ดัง ก็คือนะเรารู้สึกแบบหดหัวทุกคน แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียใจทุกข์ใจอะไรมากมายนะคะ ถ้าเริ่มมากหรือว่ามากมากกว่านี้แล้วก็ปลอมแฝงแล้วก็คงจะต้องเอาเรื่องแล้วนะ ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้ายังไงดีนะ ถ้าเขาจะมาขอโทษหรือลบคลิป แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยนะคะ ขอขอบคุณ ถ้าจะเอาคลิปไปลงก็ขออนุญาตเราก่อนนะคะ เราจะไม่ว่าอะไรเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ